เปิดพื้นที่การสื่อสาร สีสันจากเนื้อหาที่หลากหลาย มุมมองความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง รายการที่ร่วมมือกันในการผลิต C-Space พื้นที่สื่อพลเมือง
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย ธรรมชาติดินน้ำลมและไฟ รอให้เราไปค้นดู ธรรมชาติรอยเรื่องราวมากมาย ก้าวออกไปสู่คนดู Nature Spy สายลับธรรมชาติ
Nature Spy สายลับธรรมชาติวันนี้ ชวนเด็กๆมาค้นหาความลับของเจ้านกตัวหนึ่งค่ะ มันมีเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ อยู่ที่ชุมชนวัดหน้าไม้จังหวัดปทุมธานี เจ้านกตัวนี้มีชื่อว่าเจ้านกกระปูดใหญ่ค่ะ พื้นที่ส่วนใหญ่ของชุมชนที่นี่ยังคงทำนาปลูกข้าวกันเป็นหลักนะคะ ศัตรูพืชทั้งหลายจึงเป็นแหล่งอาหารชั้นดีให้กับเจ้านกกระปูดใหญ่ที่จะคอยมาล่าเหยื่อ แต่ปัจจุบันวิธีการทำนาได้เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อก่อนทำให้เจ้านกกระปูดลดจำนวนลง แล้วแบบนี้สายลับของเราจะหาเจอกันหรือเปล่าคะ และทีมสายลับที่จะมาสืบค้นในวันนี้นำโดยน้องตาลครูตุ๊กและพี่ๆจากโรงเรียนวัดหน้าไม้ค่ะ
ก็ได้ท้าทายดี เพราะว่านกกระปูดเนี่ย หายากมากแล้วค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ
ซึ่งนกกระปูดเนี่ยเป็นนกที่อยู่คู่กับ ชุมชนมานาน แล้วทุกวันนี้ก็คือ ถึงแม้เขาจะเป็นนกประจำถิ่นแต่เขาก็หาดูได้ยาก เนื่องจากว่าเขาอยู่ เดี่ยวแล้วก็ในฤดูผสมพันธุ์ก็จะอยู่เป็นคู่ สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือ เสียงร้อง
ใช่แล้วล่ะค่ะ เสียงของเจ้านกกระปูดใหญ่มีความเป็นเอกลักษณ์ ใครได้ยินก็รู้ได้ทันที และมันจะออกหากินในเวลาเช้านะคะ เป็นแบบนี้สายลับของเราก็ต้องตื่นแต่เช้าหน่อยล่ะค่ะ
คะ ซึ่งลักษณะทั่วไปของนกกระปูดเนี่ย ก็จะเป็นนกที่หากินบนพื้นดิน นะคะทำรังตามพุ่มไม้ มีแหล่งอาหารมีแหล่งที่อยู่ใกล้ริมน้ำเพราะว่า ถ้าอยู่ริมน้ำเนี่ยอาหารพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่เป็นอาหารเขาก็จะเยอะเขาก็จะอาศัยอยู่บริเวณนั้นคุณครูก็จะมอบภารกิจให้เด็กๆเนี่ยตามหานกกระปูดให้เจอเพื่อ เราจะเรียนรู้ชีวิตวิถีชีวิตหรือว่าความเป็นอยู่ของนกกระปูดใหญ่ที่อยู่ในชุมชนของเรานะคะ
ก่อนที่สายลับของเราจะออกไปค้นหาก็ต้องขอดูข้อมูลของเป้าหมายเรากันหน่อยค่ะ
ถิ่นอาศัยก็ ปรับตัวเก่งมักอยู่ตามทุ่งนาทุ่งหญ้า ป่าโปร่ง สวนผลไม้ ที่ราบ
เราดูจากนกมันจะตัวเท่าอีกาค่ะ แล้วมันก็จะบินไม่สูงค่ะ จะอยู่ตามทุ่งนาทุ่งหญ้าค่ะ ปีกมันจะเป็นลายทางสีดำปน เหลืองๆออกส้มๆอะค่ะ
การที่เราจะได้รู้ว่า นกกระปูดอยู่ตรงไหน นอกจากเราจะดูด้วยตาเปล่าดูจากกล้อง ดูนกแล้วนะคะวันนี้เบาะแสที่เราจะตามหานกกระปูดได้ก็คือ เสียงร้องนะคะเดี๋ยวไปตามต่อกันเลย
เด็กๆทั้งบ้านมีใครเคยได้ยินเสียงของเจ้านกกระปูดใหญ่กันไหมคะ มันจะมีเสียงร้องปูดปูดจนได้ชื่อว่าเจ้านกกระปูดตามเสียงร้องของมันนี่เองค่ะ ฟังเสียงดีๆอาจจะเจออยู่แถวบ้านบ้างแล้วก็ได้นะคะ ดูเหมือนสายลับตาลของเราจะส่องเจออะไรบางอย่างค่ะ
ปากดำตาดำ ปากดำตาดำ ตัวดำสนิทเลยอะ
เจ้านกตัวดำๆที่น้องๆเจอก็คืออีกาค่ะ ซึ่งมันมักจะหากินตามพื้นที่เพาะปลูก และกินอาหารอย่างสัตว์น้ำขนาดเล็ก หนู กระรอก คล้ายๆกับเจ้านกกระปูดใหญ่ที่น้องๆกำลังตามหาอยู่ค่ะ มีความเป็นไปได้ว่าน้องๆอาจจะเจอเจ้านกกระปูดใหญ่แถวนี้ก็ได้ค่ะ สายลับของเราออกค้นหากันต่อค่ะ
เจอนก หลายชนิดเลยค่ะ ก็มีอีกา นกเซ็งแซว หางปลาค่ะ แล้วก็นกคอทับทิม แต่เราก็ยังไม่เจอนก กระปูดค่ะ มันมีลาย แต่มันปีกอันนั้นใช่ปะ มีปีกสีเสื้อ
มันจะเหมือนนกเขาอะ
และที่เราเดินมาสังเกตเห็นว่าต้นไม้หรือว่า ที่อยู่ถิ่นที่อยู่ของเขาได้ถูกทำลายไปนะคะ เช่นต้นไม้ใหญ่ๆที่ร่มรื่นหรือว่าต้นไม้ละเมาะที่ต้นพุ่มเตี้ยที่เขาเพราะนกกระปูดจะเป็นนกที่ ทำรังตามพุ่มไม้เตี้ยๆด้วย ก็บ่งบอกว่า ธรรมชาติ เกิดจากการทำลายของมนุษย์ ก็จะส่งผลต่อวิถีชีวิตหรือว่าจำนวนของนกจำนวนของสิ่งมีชีวิตให้ลดลงไปค่ะ
ตามหากันมาก็นานแต่ก็ยังไม่เจอเลยนะคะ แม้แต่เสียงร้องของเป้าหมายก็ไม่ได้ยิน สายลับของเราก็เลยบอกว่าอยากลองย้ายสถานที่สืบดูค่ะ
ไปหาถ้าเราหาที่นี่ไม่เจอเราจะไปหาที่ไหนเจออีก
ชายคลอง
ที่ไหนคะ
ชายคลอง
ชายคลอง
หนูว่าไม่มี
อืม
อ้าวแล้วชายคลองไม่มีเราหา รู้ได้ยังไงว่ามันไม่มี
มีแต่พวกนกกระยางอย่างเงี้ยไปหาหอยกินนะคะ
อ๋อ
หนูว่าไม่มีนกกระปูด
โดยแท้ โดย
เอาละสิคะ จากที่สายลับของเราจะถอดใจ จู่ๆเป้าหมายก็โผล่ออกมาให้เห็นค่ะ
มีคนพบเห็นค่ะ ว่ากำลังกินข้าวของชาวบ้านอยู่
อ๋ออยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงน่าจะปลายนา
บินหายไปไหนเราก็ไม่รู้ค่ะ เจอโพรงหนู มันน่าจะมาหาอาหารที่ในแถวๆเนี้ยค่ะ มันมากิน หนูแต่มันตกใจคนเมื่อกี้บินเป็น น่าจะเข้าไปในไร่อ้อยไปแอบค่ะ
เหมือนว่าสายลับของเราจะยังไม่เจอเป้าหมายอีกแล้วนะคะ แต่ก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องอาหารของเจ้านกกระปูดใหญ่ค่ะ
หอยเชอรี่ก็เป็นเบาะแสหนึ่งที่จะตามหานกกระปูดได้เพราะว่าหอยเชอรี่ก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งของนกกระปูดมันมีปริมาณเยอะซึ่งมันก็จะช่วยในด้าน ห่วงโซ่อาหาร เป็นการคุมปริมาณของหอยเชอรี่ไม่ให้เยอะมากเกินไปซึ่งหอยเชอรี่ก็มีผลทำลายต้นข้าวของชาวนาหรือไม่ก็ พืชผักชนิดอื่นๆ
พอดีมีชาวบ้านเขาบอกว่าเจอนกกระปูดตรงนี้ให้รีบมา พวกเราก็เลยเดิน เดินมา แต่ว่าเรา ไม่เจอเพราะว่านกมันบินตรงข้ามกับตอนที่เราเดินมาค่ะ ก็ทำให้เราพลาดไม่ได้เจอ
ถึงคราวที่สายลับของเราต้องออกค้นหากันต่อแล้วค่ะ
เราสอบถามชาวบ้านนะคะ ซึ่งเขาก็ให้เบาะแสว่า เขาเคยได้ยินจาก เขาเคยได้ยินเสียงแล้วเขาก็เคยเห็นมันออกหาอาหารนะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามันน่าจะอยู่ตรงป่าสัก ป่าลึกที่เราจะต้องการเดินไปอะค่ะ
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย ธรรมชาติดินน้ำลมและไฟ รอให้เราไปคนดู ธรรมชาติรอยเรื่องราวมากมาย ก้าวออกไปสู่คนอยู่ Nature Spy สายลับธรรมชาติ
เสียงหรือเปล่ามันดังปกปกปก
ตอนนี้เจอนกเค้าแมวค่ะกำลัง หลับอยู่อะ
ไม่หลับนะตาแป๋วอ่ะ เหมือนหลับ
ตัวมันแต่มันไม่มีเสียงเลย มันไม่มีเสียงร้องเลย
นกที่สายลับของเราเจอตัวนี้คือนกเค้าแมวค่ะ หรือที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่านกแสกนั่นเองนะคะ เจ้าตัวนี้เป็นนกแสกทุ่งหญ้า ที่เด็กๆทางบ้านเห็นมันเกาะอยู่นิ่งๆอย่างนี้ ก็เป็นเพราะว่ามันกำลังพักผ่อนค่ะ มันจะออกหากินในช่วงเวลากลางคืน อาหารโปรดของพวกมันก็คือหนูนาค่ะ เช่นเดียวกันกับเจ้านกกระปูดใหญ่ที่สายลับของเรากำลังค้นหา ดูซิว่าแถวนี้สายลับของเราจะเจอเจ้านกกระปูดใหญ่ไหมคะ
เขาเรียกเขียวไข่กา ทะลุไหมน็อต อ่า ตรงไหนนั่นแหละ
มันมีโพรงไม้เล็กๆอยู่ค่ะ เราก็แหวกทางลอดเข้าไป
เพราะว่าเมื่อกี้น่าจะเป็นครอบครัวนกกาเหว่า
ครูค่ะหนูเห็นแล้วครู
ไหน
นั่นน่ะครูมันอยู่ทางหลังกอไผ่อะครู ไปแล้ว ตอนนี้เห็นเหมือนตรงนั้นเป็นนกกระปูดค่ะ ก็ยังไม่แน่ค่ะ ก็พี่โฟกกำลังใช้กล้องส่องดูอยู่ค่ะ เกาะอยู่ตรงนั้นน่ะ น่าจะใช่นะ ห่างเห็นปลาเลย
อ๋อแล้วนะเออใช่ก็ห่างเป็นที่
ใช่ นั่นน่ะมาจากทางนู้นน่ะ ก็ตอนนั้นเจอนกกระปูดอะค่ะ มัน เดินอยู่ข้างลำต้นไผ่แล้วเราก็เดินไปดูแล้วมันก็ตกใจวิ่งบินหนีไปอะค่ะ เราก็ตามลงไปดูแล้วก็ไม่พบแล้วค่ะ
สายลับของเราพลาดเป้าหมายอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ให้เด็กๆทางบ้านไปฝึกบันทึกธรรมชาติกันก่อนค่ะ
ถึงเวลาบันทึกธรรมชาติกันอีกครั้งแล้วนะครับเด็กๆวันนี้เพื่อนของเราไปบันทึกธรรมชาติเขาไปพบนกชนิดหนึ่ง ที่มีเสียงร้องเป็นเอกลักษณ์เลย นกตัวนี้ร้องดังพูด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 หลายคนคงเคยได้ยินเสียงนะครับเดี๋ยวเรามารู้จักกันนะครับว่าเขาคือนกอะไร เขาคือนกกระปูดใหญ่นะครับต้องนกกระปูดใหญ่นะครับเพราะว่า นกกระปูดบ้านเรามีสัก 2-3 ชนิดนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าหน้าตาเขาเป็นไงเริ่มเลยนะครับ เหมือนเดิมครับนกเกิดจากไข่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีไข่เป็นหลัก เป็นที่ ลำตัวนะครับ เป็นไข่ฟองใหญ่วงลีลี ที่หัว เป็นไข่ฟองเล็ก แต่ตอนนี้ต้องห่างกันหน่อยเพราะเขามีคอยาวขึ้นมานิดนึง มีปาก ที่เป็นรูปทรงคล้ายสามเหลี่ยมนะครับแข็งแรง ตรงนี้หากินสัตว์เล็กๆตามพื้นนะครับ ที่หลัง เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมปีกเป็นรูปทรงสามเหลี่ยม หางเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะครับ ปลาย เกือบมนหรือบางครั้งก็มนนะครับ หางเขามีหลายชั้น ที่ขานะครับ นกกระปูดมีขาที่แข็งแรงนะครับ เขามีนิ้ว4 นิ้วเหมือนกันแต่นิ้วของเขาเนี่ย มันจะไปข้างหน้า2ข้างหลัง2แปลกมากนะครับ โดยส่วนมากนกกระปูดไม่ค่อยเกาะ ต้นไม้นะครับ เขาชอบเกาะ ตามพื้นดิน แล้วก็ตา อยู่เหนือปาก แล้วเราก็วาดสิ่งแวดล้อมเขานิดนึงนะครับ เขาชอบอยู่ใกล้น้ำแล้วก็วาดพืชที่อยู่ใกล้ๆน้ำเช่นบอน หรือพืชเล็กๆนะครับ ลงสีนะครับ เริ่มจากสิ่งสำคัญที่สุดคือสีตาของเขาตาเขาเป็นสีแดงแป๊ดเลยนะครับ เว้นเป็น แสงในตาสักนิดนึง ตาเขาออกเทาๆ ฟ้าๆ ใส่เทาเข้ม ระบายสีที่หลังนะครับสีหลังเขาสีออกน้ำตาลแดงนิดนึงเดี๋ยวเราใส่สีของแสงของน้ำตาลแดงนะครับ สีส้มๆหน่อยนึง แต่เราก็ใส่สีน้ำตาลแดงครับเลย ค่อยๆไล่จากข้างบนลงข้างล่างนะครับ ปีกเสร็จไปแล้วนะครับต่อไปก็เป็นลำตัวเขาเป็นสีดำทั่วตัวรวมทั้งหางนะครับเราก็เริ่มทำสีแสงของสีดำก่อนผมใช้สีน้ำเงินเข้ม แล้วก็ใช้สีดำ ไล่ลงมา ด้านล่างให้ทั่วจนถึงท้อง ลำตัว นะครับ ได้ลำตัวนกกระปูดแล้ว ต่อไปก็ทำสิ่งแวดล้อมของเขานะก็คือพื้นดิน ลักษณะของเขาเขาชอบอยู่ใกล้ๆน้ำนะครับตัวนี้ ทำอย่างที่เราเห็นนะครับ สวยไม่สวยไม่เป็นไรสมุดบันทึกเป็นของเรา เขียนชื่อของนก แล้วก็ลักษณะที่เรา สังเกตเห็น ชอบร้องเสียงดังปูดปูดปูด บันทึกเนี่ยทำให้เรา จดจำสิ่งต่างๆได้ มากขึ้นถ้าเราใช้ความจำเราอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะจำได้ไม่หมดแต่ถ้าบันทึกเนี่ยเป็นรูปก็ดีเป็นตัวหนังสือก็ดีเนี่ย ทำให้เรา จำความประทับใจอันนั้นได้ วาดเป็นรูปก็ได้วาดเป็นตัวหนังสือก็ได้นะครับสวยไม่สวยไม่เป็นไรขอให้ทำ ตาม ที่เราสังเกตเห็นนะครับ หาจดรายละเอียดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในตอนนั้นแล้วก็ทุกๆครั้งนะครับ ขอให้สนุกกับการบันทึกแล้วบันทึกของเราจะออกมาดีเองนะครับ อย่าลืมนะครับ
แม้จะยังไม่เห็นตัวชัดๆ แต่สายลับของเราก็ได้ร่องรอยเพิ่มเติมค่ะ
ถ้าเป็นมูลของสัตว์ ที่กินพืชนะคะ ก็จะมีเมล็ดพืชปนอยู่ นกกระปูดนี้เป็น นกที่กินพวกหนูพวกแมลง ตัวเล็กๆพวกนกหนูตัวเล็กงูเงี้ยนะคะ ถ้า <coughs> เราสืบจากมูลก็อาจจะ ได้เบาะแสน้อย ยิ่งเรามาเจอ
ขนนก
ขนนกก็ไม่ใช่แล้ว นี่เป็นขนนกของจำพวกนก ปากห่าง เพราะว่ามีสีเทา แล้วก็มีขนาดใหญ่
สายลับของเราได้ยินเสียงร้องของเป้าหมายแล้วนะคะ แต่ว่าตัวของมันอยู่ไหนล่ะคะเนี่ย
มีเสียงนกกระปูด แต่ว่าเรายังหาตัวที่มันนิ่งๆไม่เจอ รู้สึกมันจะรู้ว่าเราอยากจะฟัง มันร้องทีแล้วเกิน <laughs> ปวดใจ ได้ยินเสียงแต่ หาไม่เจอ
และแล้วสายลับของเราก็เจอเป้าหมายแบบไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ
มันบินไปฝั่งโน้นอะ แต่ไม่
ระหว่างทางอะค่ะลุงรัฐเขาก็ เห็น นกกระปูดอะค่ะบินไปเกาะตรงต้นตะขบอะค่ะจึงลงรถไปดูอะค่ะแล้วก็ เราก็เจอแล้วก็เห็นชัดด้วยค่ะ รู้สึกดีใจอะค่ะที่ได้เจอแล้วอะค่ะ
เราจากที่เราตามหาในป่าแล้วก็ข้างแถวแถวโรงเรียนแต่เรากำลังจะไปกินข้าวแต่เราดันมาเจอที่บ้านตรงบ้านชาวบ้านค่ะ จากที่เราตามหามาเหนื่อยแต่เราดันบังเอิญมาเจอค่ะตอนนี้เราก็ซุ่มดูอยู่แล้วก็ตอนแรกที่เจอก็เห็นมันอยู่ตรงต้นตะขบค่ะแล้วทีนี้มันก็บินออกมาที่ต้นมะพร้าวแล้วตอนนี้มันก็เดินเข้าต้นตะขบไปอยู่ค่ะ น่าจะเดินหาอาหารค่ะ
ก็หายเหนื่อยลงบ้างค่ะ
เจอ เราคาดว่าเราจะเจอในป่าที่อยู่ใกล้น้ำในป่าที่ห่างไกล ห่างไกลหมู่บ้านห่างไกลชุมชนแต่เรากลับมาเจอที่บริเวณที่อยู่ใกล้ชุมชนใกล้บ้านเรือนคน ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่านกเขามีการปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อม
ดูกันชัดๆอีกทีนะคะ เจ้านกกระปูดใหญ่นั้นจะมีลักษณะเด่นคือลำตัวขนาดยาวประมาณ 35-50 เซนติเมตร หัวแล้วก็ลำคอมีสีดำเหลือบน้ำเงิน ส่วนหลังและปีกเป็นสีน้ำตาลแดง และความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีดวงตาสีแดงสดเลยนะคะ มีนิทานเล่าให้ฟังในสมัยก่อนนะคะว่าเมื่อก่อนเจ้านกกระปูดนั้นมีดวงตาที่ใสแจ๋ว มีหน้าที่คอยร้องเตือนภัยเวลาน้ำขึ้นน้ำลงให้กับเพื่อนๆในป่าเพื่อหนีน้ำได้ทันเวลา เหล่าเพื่อนๆจึงอยากมอบรางวัลให้เป็นการตอบแทน เจ้านกกระปูดนั้นชอบพระธิดาของพระอิศวรค่ะ เพื่อนๆจึงได้พามันไปเข้าเฝ้า แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องปฏิบัติตัวให้สำรวม เมื่อถึงเวลาเข้าเฝ้าก็พอดีกับช่วงน้ำขึ้นน้ำลง เจ้านกกระปูดปกติต้องเปล่งเสียงร้อง แต่ต้องกลั้นเอาไว้ จนตาของมันแดงกล่ำ เป็นที่มาของนกกระปูดตาแดงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ
บ่งบอกว่าสภาพแวดล้อมระบบนิเวศยังสมบูรณ์อยู่ตราบใดที่ยังมีนกอยู่อาหารก็ยังจะมีอยู่ค่ะ ให้เขาสำนึกในตรงนี้แล้วก็ให้เขารู้จักรักธรรมชาติ ไม่เห็นว่าการ ไปดูนก กว่าจะได้ดูหรือว่ากว่าจะได้เห็นหรือว่ากว่ามันจะเติบโตมาให้เราดูเนี่ยมันต้องใช้เวลา เราควรจะอนุรักษ์แล้วก็ สงวนไว้เพื่อให้มีคู่กับธรรมชาติของเราต่อไปค่ะ
ช่วงเกร็ดความรู้ท้ายรายการ นกกระปูดใหญ่นั้นชอบเดินหากินหรือไม่ก็วิ่งตามพื้นดินนะคะ มันสามารถบินได้ในระยะสั้นๆ แต่บินในระดับที่ไม่สูงมาก จึงมักจะเห็นมันบินผ่านหน้ารถยนต์ แล้วก็ถูกชนตายบ่อยๆ ค่ะ หากเด็กๆทั้งบ้านมีโอกาสเดินทางผ่านทุ่งนาไปกับผู้ปกครอง อย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่ให้ระวังเจ้านกกระปูดกันด้วยนะคะ
น้ำลมและไฟ รอให้เราไปคนดู ธรรมชาติรอยเรื่องราวมากมายก้าวออกไปสู่คนดู Nature Spy สายลับธรรมชาติ